ตอ่ะพี่โน้ตอ่ะ
แหละฮะ
เอาหน้าคุณโน้ตมาดูหน่อยสิ
พี่โน้ตพี่นิวเรีย พี่โน้ตมาโผล่หน้าเลยพี่นิวอยากดูหน้า
อะยังไงคน
อ่า
<laughs> ว่าไง
โผล่หน้ามาหน่อยดิ
โอ้หน้าใหญ่มาก
อ๋อกินข้าวเย็นกันยัง
อุ้ยหน้าวีหน้าวีมากเลยเนี่ยไปทำอะไรมา
อยู่แต่บ้านหน้ามีแต่แก้มนะกินข้าวกินทั้งวันสั่งอะไรกินทั้งวันเลย
นะ <laughs> ผมยาวผมยาว
มี guest พิเศษมาเปิดตัว guest เลยได้ปะ
คุย อ่าได้ได้ได้
มี guest พิเศษมา
เกียรติพิเศษนั้นก็คือพี่นิวนั่นเองเอาไม่ใช่
หลอก หลอกหลอกมาไลฟ์วันนี้วันนี้คนวันนี้คนสวนทำสวนทั้งวันเลย
เอาจริงเหรอฮะโอ้ทำเป็นหลายอย่างนะเนี่ย
จริง นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่พาเดินไปแป๊บนึงนะ มีผีทุก
พ่อคนสวน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นคนสวนเหรอฮะวันนี้
เป็นพ่อครัวครับ
เอาเป็นพ่อครัว
ไอ้นี่ไลฟ์ไม่มา
ไลฟ์
ถ่ายทอดสด
เดี๋ยวเดี๋ยวเสกกลับกล้องให้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวกลับกล้องให้อ่ะคุยกันนะ
สวัสดีครับฟุก
สวัสดีครับพี่โอมโอ้เป็นพ่อครัวเหรอครับวันนี้
นี่ฟุกตัวจริงไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ฟุกตัวจริงไหมครับเนี่ย
เปล่าครับพวกตัวปลอมครับผม
นี่เคยเห็นน้องในทีวีน้องใช่ฟุกป่ะ
<laughs> เดี๋ยวเหอะ
พี่หลอกพี่พี่หลอกเขามาทำครัวปุ๊บ
ไหนทำอะไรครับวันนี้ วันนี้ทำอะไร
อ่ะเดี๋ยว ทำครัวไปให้ฟุกดู
ทำไข่เจียว ก็ว่าอยู่
ทำอะไรนะฮะ
ก็ว่าอยู่เลย
ว่าอยู่ว่าทำไมแบบ เตรียมของอะไรให้อยากให้ทำอะไรให้กิน
เออ
หลอกมาทำครัว
หนักฟุกด้วย
หลอกมาทำครัวแล้วแอบมาไลฟ์
<laughs> เรามาทำครัว
เดี๋ยวก่อนนะมันกลับ
ไหนพี่โอม
พี่มีกลับกล้องตรงไหนเลยกันนะนี่นี่นี่เจอละเจอละโอเค
พี่โอมทำอะไรกินนะครับวันนี้
พี่ไม่ถาม อ่ะไป
วัน
รีวิวเค้กด้วยนะ
ครับผม
ยำขนมจีนครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า
อ๋อ
อธิบายขั้นตอนดิพี่สัดส่วนแรกมีอะไรใส่ลงไปลงไปอธิบายให้ฟุกฟังดิเนาะ สมมติว่าทำรายการอาหาร battle กับฟุกอยู่
ไหนเร็วสอนหน่อย
ไม่เห็นหน้าน้องเลย
<laughs> สมมุติว่าเป็นสมมุติว่าเป็นช่องช่องณทัศน์ Official อ่ะ
ดูนะครับ
อ่ะสวัสดีครับก่อน
<laughs>
อ่ะพิธีกรรายการดิอ่ะพี่ฟุกดิ
โอ้โหถ้าเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ
ก็ลองดูลองดูซ้อมไว้เดี๋ยวมันเป็น guest
ดูข้อทำพี่ดิ
<laughs> อ่ะพี่ฟุกเปิดเปิดรายการอ่ะเปิดรายการก่อน ซ้อม
อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ
อ่ะ
วันนี้เราก็มี guest
โอ้
ฟุกค้าง
พิเศษซึ่งจะมา
Wi-Fi
ค้างอีกแล้ว เน็ตเน็ตสัญญาณไม่ค่อยดี
อ่ะ
ของฟุกก็หมุนติ้วๆเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันฟุกของฟุกค้าง
คุณว่าพี่ว่าฟุกเปลี่ยนเน็ต
มายังครับพี่นิว
พี่มาแล้วโอเคมาแล้วปกติแล้วอ่ะพี่ฟุกเปิดรายการมาแล้ว
โอเคฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกๆคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะฮะวันนี้เรามี guest special guest นะฮะจะมาทำ ยำขนมจีนใช่ไหมฮะ ทำอะไรนะพี่ยอมทำอะไรนะ
ครับทำยำขนมจีนครับ
ครับ
ผม
วันนี้พ่อครัวนะฮะซึ่งพี่โอมนั่นเอง <laughs> จะมาทำยำขนมจีนไหนเร็วสอนหน่อยทำยังไง
พี่เสกว่าหน้ามืดๆปะเปิดไฟไหม
เปิดไฟ
เปิดไฟนี่ก็ได้ เออ
หน้าพี่มืดไหม
เปิดไฟเตา ไม่มืดครับเปิดไฟเตาแก๊สดีพี่โอมสว่างเลย
นี่ไงมันเปิดเมื่อกี้เนี่ยเราเปิดไฟเตาแก๊สเอา
ถ้าถ้าพี่เปิดไฟเตาแก๊สตรงนี้ไงไฟ
อ๋อ
ถ้าถ้าเปิดข้างล่างมันจะ
ปล่อยไหม
ไหม้ครับ
เคยไหม
น้องทามช่วยพี่หน่อยเร็ว
ไหนเร็วไหนสอนหนูหน่อยเร็ว
มา
ทำยังไงยำขนมจีน
เดี๋ยวพี่จะเป็น ทำให้ดู
ส่วนผสมแรกก่อน
สองสองสองพี่สองล่างเนี่ยเนี่ยข้างล่างครับ
ยกมาเลยพี่ยกมาเลย
อ๋อมีอะไรบ้าง
นี่เขาเรียกว่า กระถินริมรั้วครับ
กระถินริมรั้ว
เอาก็เป็นกล้องหน้าอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่ากล้องหลังดี
กล้องหน้าอย่างนี้ครับผมงั้นไม่เห็นหน้าน้อง อันนี้ ไข่ไดโนเสาร์
เอ้ยนี่มัน ไข่นกกระทาปะครับ
เราเป็นตลกปะเนี่ย
อ๋อ หนูก็ติดจากพี่โอมแหละอ่ะ
อ๋อติดอยู่ที่ใช่ไหม
เออ ไข่ไก่แล้วอะไรต่อมีอะไรต่อ
พริกครับมีพริก
พริกอ๋อพริก
ที่คั่ว
คั่ว
ขั่ว
พริกคั่ว อันนี้
นี่มัน
ยอ
อะไรฮะอะไรอันนี้อะไร
หมู หมูยอหมูยอก็อะไรอะครับ
ปลาอะไรครับปลาอะไรมีสองตัว
ปลา
วันนี้ไม่ได้ทำหรอกวันนี้นั่งทายอยู่นี่แหละ
เล่นทายกันอยู่เนี่ย
ปลาทูครับหมูยอกับปลาทู
เฉลยเลย ปลา โถ อันนี้ว่าปลาอะไรมีสองตัว
นะอันนี้ฟุกชอบอันนี้ฟุกชอบ
อันนี้ อะไรอ่ะ
กากหมู
อ๋อกากหมู หนูเห็นเป็นน้ำตาลปี๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่กากหมูกากหมูกากหมู
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับที่เหลือก็เป็นผัก โอ้มา
เสกเตรียมให้จริงจังมากเลย
เขินจังเลย
ไม่ต้องเขิน
นี่อันนี้ผักครับอันนี้ผัก
อ่านี่คือผักรวม
กินมะเขือเทศเปล่า
ไม่ กินก็ได้อะถ้าพี่อมทำก็กินหมดแหละ
กินกินก็ได้เปล่าเปล่าพี่ไม่ชอบกินไงครับ
อ๋อ
พี่จะถามว่าฟุกกินไหม พี่เตรียมมะเขือเทศเนี่ย
ถ้ากินแล้วจะส่งถ้ากินแล้วจะส่งมาให้เหรอ
ใส่มันต้องใส่เข้าไปหน่อยนึง
อะไรนะครับ
ถ้ากินแล้วจะส่งมาให้อ่ะครับ
เออ อย่าท้านะ ถ้าทำแล้ว
<laughs>
ถ้าทำแล้วไม่กินน่ะ พี่ พี่โกรธเลยนะ
ทำแล้วส่งมาให้ก่อนเถอะ
ได้
เออ
จำคำไว้จำคำไว้เลย
จำคำไว้อันไหนทำก่อนทำก่อนเร็วจะรอดู
ได้ได้โอเคเราเนี่ยเราคุยอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะใส่อะไรก่อน
ไม่ค่อยได้คุยกันไง
อันนี้น้ำยำ
นี้น้ำยำ
อ่า
พี่ ไม่ได้เป็นคนทำครับ
พี่นิวทำ
พี่นิวผมไม่ให้
เอออย่าบอกเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเตรียมหมดเนี่ยเขาแอบเซอร์ไพรส์เลยเลยเนี่ย
ก็พี่อ่ะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมอยากให้พี่ทำจัง
อ๋อ
มี ก็หลอกมัน
อยู่นี่ครับ
หลอกพี่มี่เข้าครัว
ข้าวสวย
อ๋อ ข้าวสวย
ก็สวยอะไรล่ะ
ขนมจีนเนี่ย
รู้จักกับมิคาเซ่ไหมครับ
พี่ขนมจีนใช่ไหมครับ
นะครับ
ไปไปเปิดคณะตลกไหมพี่สองคนเลยเดี๋ยวตั้งให้
เออ
อันนี้อันนี้ผัก นี่ก็
ยังไม่หมดอีกเหรอฮะ
กินผักเยอะครับยังครับยังอันนี้เป็นผักแก้มเลยครับ แก้ม
ผักนี่มาทั้งสวนแล้วเนี่ย
เอาจากสวนหลังบ้านมา
อันนี้อันนี้อันนี้ผักผักตามรั้วบ้านไหมครับ
บางทีก็ซื้อมาครับแม่ซื้อมาบ้าง
อ๋อ
แม่ซื้อมาครับแม่ซื้อมา
นึกว่าปลูกไว้หมดเลย
ตอนนี้แซวเก่งแล้วเนี่ย
เออ
อยากมาถอนผักบ้านพี่เลย
เออ
เอาละมามาเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
อ่ะเร็วเร็วเร็วยำให้ดูหน่อย ครับ
เผื่อเผื่อจานนี้เดี๋ยวส่งไป
เออ
พูดเป็นเล่นเดี๋ยวส่งจริงนะนะ
เออรอรอ
เอาพี่ส่งพี่ส่องลงมาข้างล่างน้องไม่เห็น
มันลำบากอะเสกกับกล้องแป๊บนึงดิ
โอเคโอเคอ่ะพี่กลับกล้องก็ได้ น้องไม่เห็น
มองไม่เห็น
อ่ะ อ่ะอธิบายไปพี่
อ่า นี่
ใช่หมดเลยเหรอ
โอ้หมดดี
เอออ่ะหมดหมดอ่ะ อ่ะ
หมดดี
เคยดูรายการอาหารปะเนี่ยก็แบบเออแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เออ พี่อมต้องอธิบายขั้นตอนด้วยเผื่อคนดูเขาอยากได้
อ่ะอธิบายขั้นตอนอ่ะอ่ะ
อ่า โอเคครับอ่าถ้าฟุกนะครับ
อ่ะอธิบายขั้นตอนครับ อ่ะ
ตอนนี้ ผมกำลังจะใส่ปลาทูกับ เขาเรียกว่าหมูยอลงไป
อันนี้เป็นอันนี้ตัดภาพตัดตัดภาพมุมมุมกว้าง
ครับ <laughs>
อันนี้แคมหนึ่งอันนี้แคมหนึ่ง
นี่
ตัดไปกล้องอินเสิร์ต
ชุบจะเดินเข้าสวนแล้วนะ
อันนี้อันนี้กล้องอินเสิร์ต
อ่ายังไงครับ โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ใส่ไปแล้วเสร็จแล้วครับผมแล้วก็เหยาะ
เมื่อกี้ใส่อะไรลงไปที่บายเขาก่อนนะบายบอกฟุกก่อน
เมื่อกี้พี่ใส่
เหมือนอาหารแมวเลยเนี่ย
อุ้ย
<laughs> ใส่อะไรเข้าไป
ใส่ไปปลาทูกับหมูยอครับหมูยอ
กับ อ่ะ
ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็เหยาะน้ำปลาแล้วกินได้เลย
บ้านนู้นนะอย่าตีกันอย่าตีกัน
งานต่อไป
ต่อไปใส่อะไรล่ะเนี่ย
ใส่อะไรก็ได้
นี่ใส่อันนี้
ใส่อันนั้นเออ
กากหมูครับผม
กากหมู
กากหมู อย่าใส่เยอะใส่เยอะ
เพราะว่า
มันเป็นไขมันมันอ้วน
อ๋อ นี่อย่าใส่เยอะพี่อมใส่นี่จะหมดถ้วยแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะเป็น <laughs> เอาละ เอาพี่ขอโทษ
อ่ายาวเข้าไปอันนี้ตัดตัดมากล้องสอง
แต่หมดของสอง
เราจะใส่
ใส่อะไรครับ
ใส่พริกครับใส่พริก
อ่ะ ใส่พริกพริก
ชอบกินเผ็ดไหมครับ
พริกขั่ว
เอาเผ็ดเผ็ดแซ่บๆครับ
อ่ะเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะ
โหผมเทลงไปเลย
อุ้ย ไม่เผ็ดไปเหรอ
ไม่น้องกินเผ็ดได้ใช่ไหมครับ
อ่ะ
โอ้โห
พูดเป็นเล่นไป
ตักคืนไปหน่อยเดี๋ยวพูดเผ็ด
อันนี้อันนี้อันนี้จานของพี่แล้วเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่
เอออันนั้นมาใหม่อ่ะมี่กินเผ็ดอ่ะมี่ก็ยำไปให้กินเผ็ดอ่ะ
ผมกินได้พี่รู้ใช่ไหม
วิ่ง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 ให้ฟุกทีนึงวิ่ง
โอ้
โหอะไรอ่ะ วิ่งก่อน
โห นี่ นี่วิดีโอ อันนี้ โคตรครับ
กระถินพี่มีพี่มีใส่ไม่ต้องหมด